สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ วันนี้จะมา ม้วน มะม่วงกวนค่ะ เราตากเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาม้วนเก็บไว้นะคะ จะได้ไว้ทานนานๆค่ะ ปีนี้มะม่วง เยอะมากเลยค่ะ ดกมากเลยปีนี้ ทุกบ้านมีมะม่วง ที่สวนก็มีเยอะเลยค่ะ ที่สวนปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ ดกมากเลย สุกจะทานไม่ทัน ก็มาแปรรูปนะคะ แล้วทำมะม่วงกวนค่ะ กวนแล้วก็ ตากมา2 วันแล้วค่ะ ตากมา2 วัน ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะคะ ก็มาม้วนเก็บค่ะ มีทั้งพับ มีทั้งแบบม้วนเป็นกลมๆ <laughs> มีทั้งพับ มีทั้งม้วนค่ะ ดึกแล้วก็ ต้องการความรวดเร็วค่ะ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ เรามีมะม่วงเยอะค่ะ เราม้วนใส่กล่องนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้สนิท ไม่ต้องเอาเข้าตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้นานๆเลยค่ะ ถ้าเข้าตู้เย็นก็จะแข็ง เราได้เยอะมากเลยค่ะ ทำเยอะมากเลย โอ้ย ขออภัย กล้องจะล้มค่ะ อยู่บ้านคนเดียวก็ต้องหางานทำแก้เหงานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาทักทายอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้ได้มะม่วงกวนค่ะ กวนมะม่วงตากแห้งเรียบร้อยแล้ว ก็มาพับเก็บค่ะ ได้มะม่วงมาเยอะเลยค่ะ ปีนี้มะม่วงออกเยอะมากเลย ทุกบ้านมีมะม่วงค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ มีเยอะมาก ช่วงมะม่วงเยอะก็ไม่หิวนะคะ เดี๋ยวพอเขาใกล้จะหมดก็จะเริ่มอยากกินมะม่วง ต้องทำไว้ค่ะ จะได้เก็บไว้นานๆได้ ช่วงไหนที่ไม่ได้เข้าสวนมะม่วงสุก หล่นใต้ต้นเยอะเลยค่ะ พอหล่นใต้ต้นก็ เก็บให้วัวค่ะ วัวรับช่วงต่อ เยอะมากเลยค่ะ แรกๆก็ทำแผ่นเล็กๆอยู่นะคะ ทำไปทำมาเริ่มเหนื่อยก็เอาแผ่นใหญ่ขึ้นละกันจะได้เสร็จเร็วๆ มะม่วงกวนสีสวยมากค่ะ ได้เยอะเลย โอ้ย <laughs> ล้มแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายนะคะ อันนี้ยังเป็นแผ่นยาวๆ ยังไม่ได้ตัดค่ะ จะตัดเป็นแผ่นเล็กๆ เกือบเสร็จแล้วค่ะ เกือบเสร็จแล้ว มีทั้งแบบม้วนแล้วก็แบบพับนะคะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน บางทีก็อุตส่าห์ม้วน ถึงเวลาเด็กๆเอาไปทานบอก หนูไม่ชอบแบบม้วน โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้มาเยอะเลย สวยงาม นี่ อันนี้เป็นแบบพับนะคะ พับก็จะเร็วขึ้น ก็จะเสร็จเร็ว โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อยู่ไกล